คณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาการเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโคนมแบบครบวงจร วุฒิสภา พิจารณาการเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโคนม คณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาการเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโคนมแบบครบวงจร ในคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ วุฒิสภานำโดยนายฤชุแก้วลาย ประธานคณะอนุกรรมาธิการ ดำเนินการประชุมเพื่อพิจารณาการเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโคนม ณ อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภา โดยเชิญผู้แทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ข้อมูลต่อที่ประชุม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ชี้แจงภาพรวมการผลิตการตลาดโคนมและผลิตภัณฑ์การผลิตปัจจุบัน เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมมีจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบห้า รายข้อมูลณมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมามีปริมาณน้ำนมโคที่ผลิตได้ในประเทศเป็น ศูนย์จุดสี่เจ็ดแปด ล้านตัน ระหว่างมกราคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยต้นทุนการผลิตน้ำนมโคเฉลี่ยกิโลกรัมละ สิบห้าจุดเจ็ดสอง บาท มกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ราคาน้ำนมที่เกษตรกรหาได้เฉลี่ยกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก บาท จากการใช้ปริมาณน้ำนมในประเทศมาจากสองแหล่งได้แก่ น้ำนมโคที่ผลิตเองในประเทศคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้า และการนำเข้าผลิตภัณฑ์นมคิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้า ปัจจุบันการใช้น้ำนมในประเทศรวมเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดแปด ล้านตัน ระหว่างมกราคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นน้ำนมโคในประเทศ ศูนย์จุดสี่เจ็ดแปด ล้านตัน หรือร้อยละ สี่สิบแปดจุดแปดเก้า และผลิตภัณฑ์นมนำเข้า ศูนย์จุดห้าห้าเจ็ด ล้านตัน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ทั้งนี้คณะอนุกรรมาธิการได้ข้อสรุปจากพิจารณาศึกษาการเพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงโคนมแบบครบวงจรอย่างครอบคลุม ตั้งแต่การเลี้ยงโคนมทั้งระบบ เช่น ต้นทุนการผลิต ผลผลิต คุณภาพน้ำนมดิบ การตลาด และประเด็นอื่นที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนข้อเสนอแนะแนวทางการพัฒนานโยบาย และมาตรการที่เหมาะสมในการส่งเสริมและสนับสนุนการเลี้ยงโคนมแบบครบวงจร รวมทั้งการดำเนินงานโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน ซึ่งมีทั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุง ตลอดจนการแก้ไขปัญหาน้ำนมดิบล้นตลาด และนมกล่องค้างสต็อกอย่างเป็นระบบคณะอนุกรรมาธิการได้พิจารณาเน้นย้ำและเสนอข้อสังเกตพร้อมข้อเสนอแนะในประเด็นการดำเนินงาน โครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน โดยครอบคลุมทั้งปัญหา อุปสรรคและแนวทางการปรับปรุงแก้ไข ตลอดจนการแก้ไขปัญหานมล้นตลาดและนมกล่องค้างสต็อก อันจะนำไปสู่การบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างความมั่นคงให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมองค์กรเกษตรกรโคนม ตลอดจนภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ YouTube ช่อง Senate Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ